สุ่ม unit ด้วยเงิน หนึ่งแสนเหรียญครับผมกับ Red Laser Cameraman ครับเพื่อนๆ มาดูกันซิว่าเราจะได้ Red Laser Cameraman กี่ตัวครับผม รวมไปถึง Godly ด้วยนะ <laughs> ได้แล้วก็อยากได้อีกนะครับผมมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ก่อนอื่นเลย เราต้อง boost น้ำยา lucky ก่อนนะครับ เสริมโชคให้กับดวงตัวเอง เนื่องจากว่าดวงไม่ค่อยจะมีครับผม ขอแค่ ห้า ตัวก็น่าจะพอแล้วสำหรับ หนึ่งแสนเหรียญนะครับ คิดว่า สองหมื่น ออกตัวหนึ่งก็น่าจะคุ้มอยู่นะครับผม แต่ถ้ามากกว่านี้ก็จะเกลือนะครับเพื่อนๆ เพิ่มโอกาสในการออกตอนนี้เป็น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม เอานะ auto sell ด้วยอย่าลืมนะครับผมเมื่อสักครู่นี้เกือบลืมไปแล้วนะครับ ขาย basic uncommon rare epic เก็บไว้ดีไหมอะ Camera Helicopter จริงๆตัวของเขาก็ดีอยู่นะครับผมงั้นผมเก็บ epic ไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับเผื่อเอาไปขายได้ใน Trading Plaza นะครับผมทีนี้สุ่มเลยครับ basic basic มาเพียบเลย โอเค Epic สาม Legendary หนึ่ง นะครับผม Ninja Cameraman ได้อยู่ครับผมมาอีกหนึ่งตัว Ninja Cameraman Ninja Cameraman เนี่ยเพื่อนๆเป็นตัวเก่าก็จริงนะครับผมแต่ความสามารถด้านการต่อสู้เขายังใช้งานได้ดีอยู่ เป็นตัวต้นเกมที่ดีนะครับเพื่อนๆใครที่ไม่มี unit ที่ โอ พี ก็สามารถใช้ Ninja Cameraman ในการไปเล่นโหมด Nightmare ได้นะครับในช่วงต้นเกมนะ เมื่อกี้ผมลืมนับว่าเรามีเงินเท่าไหร่ออก Legend สองตัวนะครับเรามี หนึ่งแสนกับอีกกี่พันไม่รู้ กดไปแล้วอ่ะไม่เป็นไรนะครับผมสุ่มทีละเก้าร้อย basic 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 ทำไม basic มันเยอะขนาดนี้ basic มาหนึ่งโอเคฮึบโดดเข้าใหม่กดมาอือหือโดดเข้าใหม่แล้วก็กดมานี่คือ basic เพียบมากกว่าเดิม <laughs> Legendary หนึ่ง basic ไม่ต้องมาได้ไหม basic จะมาทำไมอ๋อผมลืมไปเลยว่าเราตั้งขายเพื่อนๆเวลาเราตั้งขายเนี่ยมันขาย auto นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสุ่มได้ตัวที่ไม่ต้องการนะครับผมขาย auto ปุ๊บเงินของเรามันก็จะเด้งในการกดสุ่มเก้าร้อยเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเราใช้เงินในการสุ่มถูกกว่านี้อีกนะครับผมเพราะตัวที่เราได้พวกเนี้ยมันก็จะขายทิ้งแบบอัตโนมัติ ไม่ต้องกดขายแบบอัตโนมือนะครับผมยังว่าอยู่ทำไมสุ่มทีละเก้าร้อยเงินไม่ค่อยลดนะครับลืมไปเลย ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ Red Laser Cameraman ต้องออกสักตัวละวันนี้ ยังไม่มาครับผมยังเป็น Legend อยู่ ยังเป็น Legend มาอีกหนึ่งครับ Legend มาอื้อหือยังไม่มา มายังเออวู้ฮู้ได้มาแล้วครับผมหนึ่งตัวครับเพื่อนๆหนึ่งหมื่นออกหนึ่งตัวคุ้มสุ่มต่อนะครับผมเราต้องสุ่มเก็บไว้เยอะๆครับเพื่อนๆเอาไปเทรดนะครับผมเพราะว่ารอบกว่าจะมาเนี่ยนานเหลือเกินครับ Red Laser Cameraman ต่อไปขอ Godly ก็ได้ <laughs> โลภอีกแล้ว พอได้ Red Laser Cameraman อยากได้ Godly อีกแล้วนะครับผม ผู้พัฒนาเขายังไม่ได้เพิ่ม Lucky Boost หรือว่า game pass ที่ว่าสุ่มได้ Godly ใช่ไหมเพื่อนๆ อัปเดตครั้งถัดไปอาจจะมีก็ได้นะครับผม เพราะว่าเกมยิ่งไปไกลมากเท่าไหร่มี Godly เยอะๆเนี่ย ผู้พัฒนาก็อาจจะเพิ่มในส่วนของตรงนี้เข้ามานะครับผม ตอนนี้มีแค่ game pass อย่างเดียวนั่นก็คือ Lucky กับน้ำยานะครับ game pass น้อยนะ ถือว่าน้อยมากนะครับผมมีแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ อันเองอะอันนี้ไม่นับนะครับผม น้อยจริงเกมนี้ เดี๋ยวผู้พัฒนาเขาจะต้องเพิ่มมาอีกแน่นอน Crytal Shop dot com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีบริการ Toilet Tower Defense Blox Fruits และทุก map ที่ gift ของได้ มีสุ่ม ไอ ดี ด้วยนะ และมี toy code ของแต่งตัวสุดเท่ สนใจใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
A few moments later.
เจ็ดหมื่นแล้วนะครับผมเพื่อนๆ ตอนนี้เราเหลือ หกหมื่นเก้าพัน ไม่ถึง เจ็ดหมื่น ด้วยซ้ำนะครับ เท่ากับว่าเราใช้เงินหมดไป สามหมื่น ออก unit แค่ตัวเดียว Red Laser Cameraman นะครับผม ทำไมรู้สึกว่าเริ่มเกลือแล้วอ่ะ สามหมื่น ออกตัวเดียวนี่คือเกลือนะเพื่อนๆ อย่างน้อยๆต้องออกสองตัวนะครับผม หกหมื่นแล้วนะครับผม ตอนนี้หมดไป สี่หมื่น ได้ unit มาหนึ่งตัวนะครับ ผมรู้สึกว่าอาการแบบนี้มันเริ่มกลับมาซ้ำกับครั้งที่แล้ว <laughs> จำได้ใช่ไหม ครั้งที่แล้วเราสุ่มตัวอะไรไปนะครับผมเพื่อนๆ อันนี้ขนาดใช้น้ำยาบูทแล้วนะ และไปขายนี่คือน้ำตาแทบไหลสุ่มแทบตายขายได้แค่ไม่กี่เจม โคตรไม่คุ้มเลยอ่ะจริงๆ แต่ถ้าจะเอาไปเทรดเอาไปขายก็ต้องเป็นช่วงนี้แหละ ช่วงที่มาวันแรกเนี่ยยังได้กำไรอยู่นะครับผม แต่ถ้าช้ากว่านี้เนี่ย พอคนเขาเริ่มรู้ความสามารถกันแล้วเขาก็จะไม่อยากได้แล้วนะครับ เพราะว่าความสามารถมันไม่ได้ โอ พี อะไรขนาดนั้นนะครับผม แต่ด้วยความที่ว่ามันสดใหม่นะครับ จึงทำให้หลายๆคนเขาอยากรู้ความสามารถไง สุ่มไม่ได้ก็ต้องไปหาเทรดเอาหาซื้อเอาใน Trading Plaza ผมไปดูใน Trading Plaza มาไม่มีใครขายนะวันแรกที่อัปเดตเข้ามาเลยเนี่ย แสดงว่าน่าจะคนมีน้อยนะครับผมหรือไม่เขาก็ไม่ปล่อยขายกันเอาไปเทรดได้กำไรกว่าอะไรแบบนี้ ผมเดานะเพื่อนๆ สี่หมื่นห้าพัน แล้วนะครับผม ยังไม่ได้ สี่หมื่นสี่พัน เฮ้ย นี่เราหมดไปครึ่งแสนแล้วนะทุกคน ครึ่งแสนได้ตัวเดียวนี่คือน้อยมากนะครับ <laughs> อย่าบอกนะว่าแสนหนึ่งได้แค่ตัวเดียว ไม่เอานะผู้พัฒนา อย่าทำแบบนี้ จริงๆเราควรสุ่มเซิร์ฟรวมนะ ผมไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะมีความเกี่ยวข้องกัน อู้ ได้มาอีกหนึ่งตัว วู้ฮู้ ได้อยู่นะครับผม สองตัว สองตัวก็ยังดี ดีกว่าหนึ่งอ่ะเพื่อนๆ ถ้าเราไปสุ่มเซิร์ฟรวมเนี่ย ผมรู้สึกว่าคนเขาสุ่มกันเยอะๆใช่ไหม พอมันสุ่มกันเยอะๆเนี่ย มันเหมือนมันช่วยกระจายดวงอ่ะ ไม่รู้ว่านี่ผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ ผมก็ไม่ใช่สายไอที สายที่แบบว่าเบื้องลึกข้อมูลเกี่ยวกับการสุ่มตรงนี้ด้วยนะครับผม โอ้ ว้าว เพิ่งจะบ่นกับเพื่อนๆไป ทำไมจะออกก็ออกเบิ้ลแบบนี้เลยล่ะ โอ้โห ต้องนมต้องนานไม่ออกนะครับผม ทำให้เราใจคอไม่ค่อยดี สามตัวแล้ว สามตัวแล้ว เป้าหมายของเรายังเหลืออีกสองนะครับผม แต่ว่าได้สามตัวก็โอเค หนึ่งแสนสามตัวก็ถือว่าเป็นราคาที่รับได้นะครับผม godly ล่ะ godly มาหรือเปล่า หนึ่งแสนหวัง godly เขาสุ่มกันเป็น สองสามแสนนะครับ กว่าจะได้ godly เนี่ยเพื่อนๆ แต่ก็ไม่แน่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราสุ่มกันไปนะครับผม หนึ่งแสนมันดันโอ้ มาอีกหนึ่งวู้ฮู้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  สี่ตัว เหลืออีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งนะครับผม ก่อนหน้านี้เราสุ่มกันไปเพื่อนๆ หนึ่งแสนเนี่ยเราได้ godly มาหนึ่งตัวนะครับ ตอนที่เราสุ่ม mythic อ่ะ พอเราไม่ได้หวังนะครับผม ก็จะไม่ผิดหวัง พอไม่ผิดหวังดวงก็จะมานะครับ เกี่ยวอะไรกันวะ สองหมื่นห้าพัน สุดท้ายครับผม จะได้อีกสักตัวหรือเปล่า มาดูกันครับเพื่อนๆ เราต้องค่อยๆสุ่มปุ๊บ พอสักพักหนึ่งไม่ได้เนี่ย ต้องถอยออกมาเว้นช่วงเว้นจังหวะนะครับ แล้วค่อยกลับไปสุ่มใหม่ เมื่อสักครู่นี้เท่าที่ผมทำแล้วสุ่มได้แบบต่อเนื่องนะ ไม่รู้ว่าจะทำได้อีกหรือเปล่าในครั้งนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่าถ้าเราเหลือ หนึ่งหมื่น สุดท้ายยังไม่ได้นะครับ ผมจะหยุดก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาสุ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่จะไม่ทิ้งช่วงนานมาก ไม่ถึงสามนาทีเราก็สามารถเดินเข้ามาสุ่มใหม่ได้แล้วนะครับผม และเราก็จะได้ระดับมีทิก ฮ่า นี่เป็นสูตรนะครับ สูตรคิดเองเออเอง โอเค ตอนนี้เราเหลือ หนึ่งหมื่น แล้วนะครับผมเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นพักช่วงแป๊บหนึ่งนะครับผม รอผ่านไปสัก สอง นาที เดี๋ยวเราค่อยกลับมาใหม่ตอนที่เวลาตรงนี้เหลือ สิบห้า โอเค มาสุ่มกันต่อครับผม ได้แน่รอบนี้เพื่อนๆ อื้อหือ basic กับ uncommon ล้วนๆ ล้วนๆเลย ไม่มี legend โอ้ เห็นไหม ผมบอกแล้ว สูตรนี้ของแท้ ห้าตัวแล้ว ตอนนี้คือเราคุ้มแล้วนะครับผมเพื่อนๆ อาจจะไม่คุ้มมากสักเท่าไหร่แบบได้กำไรเวอร์นะครับผม แต่ก็คุ้มทุนแล้วนะครับ สองหมื่น ออกตัว สองหมื่น ออกตัวเนี่ย โอเค ถือว่าคุ้มนะครับผมเพื่อนๆ แต่ถ้าจะดีกว่านี้ ถ้าออกหมื่นละตัวแต่แบบนั้นเนี่ย ดวงเพื่อนๆจะต้องดีมากจริงๆนะครับ แต่สูตรนี้ก็ใช้ได้ดีอยู่นะ พักช่วงแล้วกลับมาสุ่มใหม่ สูตรคิดเองเออเองครับผม โอเค เหลือ สี่พัน สุดท้าย ผมกดสุ่มให้หมดเลยนะ เผื่อได้ godly นะครับผม เผื่อฟลุกไง ได้หรือเปล่า Legendary สามพัน สุดท้ายครับผม สาม ครั้งสุดท้ายที่ไม่ท้ายสุดครับเพื่อนๆ สองพันสองร้อย เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วนะครับผม ฮึบ อือหือ ไม่ได้ โอเค ตอนนี้เงินหมดแล้วนะครับผม สรุปเราได้ระดับ Mythic มาทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ และคลิปวิดีโอนี้ครับ Red Laser Cameraman เพื่อนๆ คนไหนรู้ราคาลองคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ทีครับ ว่าเราควรจะขาย unit ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับผม เพราะเมื่อสักครู่นี้ผมไปดูใน Marketplace มานะครับผม ปรากฏว่าไม่มีใครขายเลย หลักๆเขาเน้นไปที่การเทรดซะมากกว่าครับเพื่อนๆ เพราะการเทรดเนี่ยเขาจะได้กำไรมากกว่าการขายใน Marketplace นะครับ ขายใน Marketplace ส่วนใหญ่จะเจอคนปาดตลอดอะไรประมาณนั้นนะครับผมเพื่อนๆ อันนี้ไม่รู้ราคาจริงๆนะเนี่ย ใครรู้คอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะครับผม คลิปนี้ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ